อืม
โนเกียเขียนจะได้วะ
นี่เหรอ
แต่ว่ามันบ่มีไข่เนาะที่
มันแต่
มันยามมันบ่ทันไข่
รอสำนี
เนี่ยแต่ก็ไม่อยากง่าย
โทรศัพท์โนเกีย C1
นี่นะพี่น้องโอ้บางคำแซงเพิ่น
แซ่บ
เขาจะมาคือ
นี่
จะได้เข้าค้างตัวได้มื้อนี้เท่าได้ล่ะ
บ่อันนี้ค่อยนี่มันเป็นไข่อะ
เว้าซื่อๆอืม
ไข่เด้อ
ไปสมอง
อืม
โอ้ย
โอ้ย
กินดอก
ป้อนกันซะเออ
ก็เลือกให้คอยสิ
ไปป้อนกันซะเออไปนั่งข้างป้อนกันซะก็ซื่ออะ
อันนี้เอ้ยหัวมันนี่
โอ้
กินซะจ้ะ
อัตตปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกายหักแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายเนาะ <laughs> มาพอกันอีกคือเก่าหลังจากที่ว่าเฮาก็ไปดินสาละวันมาเนาะดินเมืองคงมา
เห็น
กลับมาปากเซ
เห็นอยู่ไปหาไอ้บุไร
แล้วก็เออขับแซงก็เพิ่นก็เดินทางมาแต่ทั่วเพิ่นก็เลยมาห้องมื้อนี้เพิ่นก็ให้มาเลยมายังมานั่งมาเยี่ยมมายามกันอีกก่อนสิกลับบ้านมื้ออื่นเนาะเพิ่นว่ามา
ได้
อ้าวก็มืออื่นสบ
ดินห้องเออ มาดินห้อง
ไว้
มาดินห้องน้องแหน่เพิ่นว่า
ได้ของกินได้ห้องใต้ดินมา
เพิ่นได้ของกินเพิ่นเมื่อเพิ่นเมื่อบ้านบ่มายามยามแม่ย่าบ่
อืม
เนี่ยเพิ่นก็เอาของกินมาก็เลยว่ามานั่งเล่นเนาะเดี๋ยวสิให้สัมภาษณ์เพิ่นก่อนว่าไปเที่ยวไปไปมามันจะได้เฮ็ดจั่งใด
ได้นักห้องใต้ดิน
อ่าเอ้น้องชายคำแซงเพิ่น
จักใส่หน่อยจักใส่ลายไปเลยสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง
น้องรักเนาะอ่า
สบายดีเด้ อ FC
โอ้สารเต็มหมดเนาะ
อืมได้ได้ได้ดมแต่เพื่อนนี่แหละบ่ได้ดม
แม่น
คักๆเอา
คำแสงคำแสงดมแล้วก็บ่ได้นอน
อันนี้ อืม
น้องรัดน่ะดมแล้วก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
นี่เนาะเพิ่นไปเพิ่นไปเพิ่นมาแต่ทั่วสิ
จบทริป
ลงทริปแล้วแล้วก็เลยว่าเมื่อบ้านบ่
แม่น
เมื่อบ้านเมื่อยาม
พอดีจบจบอยู่แขวงคำอ่าแขวงบ้านคำแสงพอดีนะจบอยู่สาละวันก็เลยมาแล้วก็แวะเรือนแวะเรือนแล้วก็ซื้อของไปฝากเล็กๆน้อยๆอยู่เรือนแหละแล้วก็พากันมามามาเลย
อืม อ๋อ อ่า ได้ได้ยังมาอีกนี่มันเฮ็ดจวดแจ๊ดอยู่นี่
นี่เด้
อ่าโอ้เพิ่นได้นักห้องใต้ดินมาพี่น้อง
มีกิ
อ๋อ
มีกิโล
มันกิโลเนาะ
นักของเพื่อน
นักห้องเกลือนมาขัวสู่กินเพิ่นน่ะก็เลยว่ามาต่างคนต่างมาแต่ทั่วแล้วก็เลยว่ามา
น้ำน้ำมัน น้ำมันก็บ่มี
มาแวะยามกันแหน่เพิ่นว่าเนาะมาแวะมาลิ้นมายามกินข้าวกินน้ำก่อนก็เลยมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้ออกเมืออัตตปือคือเก่าล่ะ
บุญส่งเหือสิได้มาอยู่บ่ล่ะ
เบิ่งบ่ติอ้าว
ไปเที่ยวเจาะๆเจาะๆเขายันเอาเขา
เออ มืออื่นมืออื่นนี่ก็มาบุญทรงเหือเลย
อืม
เพิ่งเด้เพิ่งก็ว่ามาก็สิไปพุ่นติหน้าในพุ่นติยินว่า
ฮะ
มื้อฮื้อที่16ก็ส่งเรือนหน้าในคือกันพวกนั้นก็ชวนอยู่อืม
อืม แต่ว่าปากเซเรามันสิบเจ็ด
17
สิบเจ็ดหรือสิบแปดนี่
เจ็ดสิบแปด
17 18พุ่นแหละ10
ลองมือ
อ่าตอนนี้ก็กำลังขัวเนาะสิสิตำบ่เลยจะได้เฮ็ดแจ่วบ่เฮ็ด
ว้าเธอตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกินกับอันนี้แหละ
ตำบักหุ่งโอ้ ให้น้องรัดเพิ่นก็ตำบักหุ่งเนาะ
บ่แดกได้เกลือตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งนี่กินกับทอดจิหล่อเอออาหารบ้านบ้านเราก็คักโลดแหล้วแนวนี้
ถ้ากินแต่เที่ยงหน้าเนาะพอดี
อืมเที่ยงหน้าเลยเอ้ยทีมงานมาเลย
แหม
เห็นบ่ครับซี่มันพีดปลุกกันมาเลยติบ่ได้มาเลยบ่ได้พ้อกันซะแน่หั่นมามา
โอเค
กินข้าวนำบ่าวกับแชงมื้อนี้เพิ่น
มาเด้อมากินข้าว
ทอดกิโลตำบักหุ่งน้องรัดเพิ่นตำบักหุ่งให้กิน
ตำบักหุ่งบ่มีแบงเงาะบ่มีกระเทียม
บ่ อ๋อแซ่บอยู่ดอก
เออได้อยู่
บ่มีเป็นงัว
อืม
เต้ยเป็นงัวทงบักใหญ่
แล้วจะบ่บอกเนาะ
สองสาวใหม่เด้อจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย
แม่นสบายดีเด้อ FC ไอ้ตุ้ย
อ้วน
แฟนของอ่าคำซีบ้านปีนเฮา
โต๊ดปวดบานในห้องน้ำ
กินข้าวแลงนำกัน
คำซีไปได้ล่ะ
โต๊ดจ้ะ
เข้าห้องน้ำ
โอ้
สยานเนาะ
เป็นเมื่ออยู่ห้องก็เป็นกระสอบฟางเลย
อันนั้นเบาเบาอันเบาสู้กันเพิ่นเมื่อบ้านเลยแม่นบ่
เอ๊ะ นั่งนี้เจ้าคำซี
บ่เลยมา
สบายดี
ใช้น้ำกระท่อมจะได้ไอ้ตุ้ย
โอ้
เอ้า
ยจะบอกพี่
เป๊ปซี่
ทายได้ได้นี่
เอฟซีโอ้ย
สวัสดีเด้อทุกคนสวัสดีอันน่ะซ่องไอ้ตุ้ยอู้บ่เห็นกันเถิงเนาะ
อ่า โอ้ยซี เออ
กำลังได้กินข้าวสามัคคี
มาเข้ามามาเรา
มาบักเซ่มาได้กับผ่านเลย
มื้อนั้นเมื่อยมื้อนั้นจะชวนออกไปกันบิ๊กใหญ่เมื่อยไรพักผ่อน
ไปทาง เออ ขอจะ ชวนจะไปกินตะโนดน้ำมื้อนี้เฮือนบิ๊กใหญ่
โอ้
พอดีเจ้าเอามันเมื่อยเออ
จะไปอีกหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าคำแซง
จะบ่กินบ่เฮ้ย
คำแซงกับบาซุก
กินโลด
ลงมากินอยู่ตะเปื่อเลยก็เลย
เพราะบ่ได้อยากอะไรกินอันนี้
จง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 มาให้แหน่จักตอน
ปกติค่อยบ่อยากได้ของแบบนี้ แต่ว่าอันนี้กินเป็นหมูไอ้ตุ้ยซื้อเพราะไอ้ตุ้ยเราซื้อมาได้แล้วก็แบบว่า
เย้
บ่ได้ซื้อของของคำแซง
เออบ่ได้ซื้อความหมายคือ แบบว่าอ่ากินแบบว่า เป็นอัธยาศัยนะเข้าใจบ่
เออ
เย
ประมาณนี้กินเบิ่งโอ้ค่อยมักเนาะของนี่ตำหุงนี่
้
กินสามัคคีแบบว่า
ปลาแดกนี่แซ่บเลย
บ่
อ้ายมา
อืม
บ่ยังมาเป็นยังมาเป็นอ่ะ
หากินสามัคคีกันมาตอนรับ
เพิ่นบ่มักโอ้บ่
คันว่าคันบ่กินมัน
ตำบักหุ่งนี่บ่มักเพิ่นเนาะ
โว้ย
มาดีไหม
กินบ่เป็นเนาะ
ปลาแดกปลาเดิมนี่อ้ายเดี๋ยวกินลองมึงสิกินตำใส่อันน่ะ
โอ้แพ้เฉยเอ้า
เออ
เพื่อเอาคำใหญ่แฮะ
อืม
ถ้าหนูเอาต่อไปอีกเตะปากหมดเลย
อืมได้อยู่
กินโลดกินก่อนสิถือมือกล้องให้
แล้วจะขอมาจับมาจับ
จะเป็นไอ้บ่
อืม
หึ
เป็นไอ้เขาบ่ให้กินได้กี่ร้อย
บ่บ่บ่ไอ
เป็นหยังคันไอบ่ได้กินบ่ได้บ่
อืมมันไอ้
มันอยู่จิเหรอเนาะยามนี้
มันมา
บ่มีไขมันเนาะ
หาย
มันก็ลองสิออกไป
อืมกำลัง
มาเด้อกินข้าวแลง
เดือนหกกูติ
ยังไม่จบไม่เต็ม
นำกัน
มาทุกคนมา
แซ่บๆมื้อนี้ ขัวจิหล่อกับ
เห็นไก่บ่หน่อยมันว่ากว้างไก่
เห็นนี่เบิดกูคนผู้ดีงามนะข้อยจับค่ะ
อาหาร อาหารก็เห็นเนาะ
แม่น
ฮะ
ตำบักถั่วโอ้ตำบักหุ่งทอดจิ
ครับนะ ครับ
หากบ่เห็น
หล่อปิ้งหมู
บ่เห็นแต่คำ บ่เห็นแต่คำซี
แล้วก็ญ้อ
บ่เห็นแต่เจ้า
ไม่ใช่
บ่เห็นจ้ะ
เพิ่นบ่มักไปไสนำหมู่นะไอ้สี
ก็บ่มักไปไปได้แบบว่า
ข้อยหั้นมักเด้อหั้น
ผจญภัย
เลา
ทุกข์มาลาย
ลองบ่
บ่มัก
แหละข่อยทุกข์มาลายเอาลิ
เจ้ามัก
ข้อยมักข้อยมักไปจั่งซั้นไอ้สีก็บ่ไปสิเฮ็ดจั่งใดซะ
ถ้าแน่สิไปสิลมพัดไปเลย
สิไปผู้เดียวสิคือ
ทุกข์มาลายมันเป็นโทษได้ว่าความจริงอันนี้
บ่
พังพังกูบอกถ้ามึงไปน้ำกูเมื่อคืนนี่ฮะ
อืม
อยู่พ่นอยู่พ่นนะหัวโลนนะ
ปิว
เป็นจั่งใด
อะ
บิว
ก็ไปรัดเอาอีกทางหนึ่งของภูเขา
ลบบ่ แต่ย้าน
บ่ยากนี่ว่า
ล่ม
ผู้ดีแล้วแฮ่งอยู่บ่ได้แฮ่งตายเลยหั้น
ฟิว
อืม
มีแต่เอา
เว้าอีหลีนี่
แล้วมันสิยุ่มหยา
มีแต่เอา
เออ
จับหยาไหว
เลาบ่มัก
ลูกแม่งไงบ่วะ
มันก็แล้วมัน
มีแต่เอาอันนั้นแหละ
บ่
เอิกมึงมันมันเป็นแบนนี่มันหับลมพอดีนะเอิกเป็นแบนนะ
สายเต้ยแล้วหับเมียน
ลบ
แต่ถ้าเรานอนอยู่เทิงนั้นคือสิ
เย็น
เสียวๆแหน่เนาะ
เออ แต่ก็ยานแต่บิวนะ
อืม
ออกข่าวเพิ่ม
ว่าหยัง
ก็ว่าอยู่
อะไรนี่เลย
สมัยก่อนเขาถูกแห้งเลยเรื่องนั้น
ไอ้ก็สมัยก่อนนี่แหละ
ไม่ก่อน
อันนี้เนี่ย
เราเข้าเป็นทหารด้วย
เสียมบอกเข้าก่อนเป็นทหารเลยเสียมจกขุดให้หน้าเนี่ยดำหน้าซ้ำที่ได้กกหนึ่งได้อันนี้ว่าความจริงได้บ่ได้แม่นเบิ่งนิทานอิหยังได้
ไอ้ก็
ความจริงเนาะถ้าถ้าเป็นยูทูบเบอร์ตอนนั้นคือ
อืม พอผ่านมาเบิดแล้วมันแต่ว่าดอกเขาเลยโอ้
คัน คันเป็นยูทูบเบอร์ตอนนั้นคือสิแบบ
ถ้ามื้อหนึ่งกูสำบายเด้อกูจะบ่กลับมาเฮ็ดอันนี้คิดในใจฮะ
รุ่งแล้วเนาะ คันเป็นยูทูบเบอร์ตอนนั้นคือสิรุ่งนะเพราะว่ามีไฟเฮ็ดตอนนั้น
มันบ่ทันมีฮอตแอปยูทูบเบอร์
ใช่
มันหาเบิ่งยากเด้อ๋อ
YouTube บ่ทันมีแอป YouTube มาที่ตะกี้
อันนี้จังว่า
โทรศัพท์ยังบ่มีเหรอ
เออตามก็สิว่าแม่นกดปุ่มพุ่นละ
บ่แม่นบ่แม่นสมัย
นี่
iMobile แม่นบ่
YouTube นะฮะก็มีบางปี2009นี่บ่
สองพันสิบเก้าสิบแปด
บ่เอ้ยบอกไป
สิบเจ็ดสิบหก
สิบเจ็ด สิบหก
เจ็ดเนาะ
2013ข้อยเข้าทหารก็ค่อยเบิ่ง
เบิ่งอยู่บ่
หนังโก้ใน YouTube บ่แห้งแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มีเว้ย
กันละครั้งหนึ่งอะเคยค้นหาอยู่
บ่
แต่ว่า
2013ค่อยค่อยใช้โทรศัพท์รุ่นอันน่ะ
อืม
Nokia C1 เนี่ยมันมีแล้ว YouTube
บ่แม่นโนเกียไต่กบบ่
ฮะ
อืม
แม่นโนเกีย
เนาะ
Nokia C1 มี
ไต่
YouTube แล้วสมัยนั้น
เมนูเพิ่น
แต่
ตำรวจ
โอ
ว่าประธาน
ผมไม่ได้
้ทอด
ได้มี
นะมันไม่ได้
จิหล่อกับญ้อแล้วก็ตำบักหุ่ง
ยอตำบักหุ่ง
แบล็คเบอร์รี่
มาเด้อ ข้าวกินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคน
ซื้อไปได้อะแบล็คเบอร์รี่
มามามาเอากันจะค่ำมาสองค่ำค่ำ
กูไปแปะแล้วกูไม่ได้ไม่หนังนะ
แบล็คเบอร์รี่ตะกี้ห้าแสน
ก็ได้นะ
เก็บ
กีบ
ว่าสิ
จอ
สิตักให้นะ
นั่งใช่ปะ
เรียนแล้ว
อืมมาซะหน่อยมาโอ้
ห้าแสนตะกี้เป็น รู้เลย
สิกินกันนะคะสบายดีเด้
เอาน้ำตีเออ
อ
ก็เป็นทหารตอนนั้น
กินนำกันแต่ว่า
ที่โทรศัพท์มันไม่ได้ไหนเนี่ยเก้าสิบ
อืม
ในของ
แม่น
พันโทรศัพท์
เพื่อน
ในห้องเตือน
โนเกียซีหนึ่งเคยเห็นป่ะ
ซีมฝีมือน้องรัดก่อน
ได้ที่เซิร์ชในเปิดเลย
เออแซ่บแซ่บไหม
กิน
กับไอ้
ฝีมือน้องรัดเพิ่น
โนเกีย N ยังว่ารุ่นหันรุ่นหันดากนะ
อืม
นั่นเหรอ
อืม
อืม
แบบพับได้มาจ้ะ
บ่บ่
แซ่บ
มันมันสิมันสิเป็นจั่งซี้แหละแล้วเราหมุนกล้องมันได้หั้นนะ
อาหารบ้านนานี่มันก็สุดยอดแล้วนี่
มันมีมันมี
โทรศัพท์โนเกีย
แซ่บๆเลย
ตัวหนึ่ง
ซีหนึ่ง
ทอดกิโลกับตำบักหุ่งมีหยอ
ไม่เกี่ยวบ่
อืม
โนเกียเขียนจะได้ปะ
นี่เหรอ
แต่ว่ามันบ่มีไข่เนาะกินเราส
มันก็มันก็ทะเลเนี่ยแต่ก็ไม่อยาก
มันยามมันบ่ทันไข่
โทรศัพท์โนเกียซีหนึ่ง
ง่าย
นี่นะพี่น้องโอ้บากคำแซงเพิ่น
อาหารหายาก
แซ่บ
เขาจะมาคือ
นี่
จะได้เข้าค้างจะได้มื้อนี้เท่าได้ล่ะ
บออันนี้ค่อยนี่
คิดว่าเบิ่งไหม
ซีหนึ่งนี่นะนี่ยี่ห้อนี่เคยใส่ตะกี้
ไป พันหนึ่งบ่
อธิบายโมบอยเสือไปได้นะก็เลยแบบ
เออ เข้าเบิ่งแบบตัวจริงอะนะเอ้าโทรศัพท์อืม
โอ้ให้เห็นภาพนี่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 
มันจมหัว
โนเกียโอ้ย
กินน้ำเย็นแห้งหาตัว
นี่ตัวนี้สมัยนั้นใส่ตัวนี้นะ
สมัยนั้นรุ่นนี้เนาะเออ
ผู้จะมาที่ตาย
มี YouTube เลยนี่นะ
เขาเบิ่งได้ซั่นบ่ YouTube
หรือว่าลุงว่า
ได้มันใส่อินเทอร์เน็ตได้รุ่นนี้
บ่
ห้องห้องอินเทอร์เน็ตมันสิเป็นเมาส์แม่นบ่
เป็นยูทูบนะ
เออ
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 มันจะคล้ายๆแบบเมาส์เลยแหละ
เมื่อก่อนข้อยก็เครื่องแรกไอ
เออ
ใส่วะ
้
นี่รุ่นนี้เขาใส่ตะกี้สองพัน
อืม
โนเกียยังวะ
สิบสาม
เยอะ
เจ็ดสิบพันหรือเก้าสิบพันเนี่ยจื่อจื่อว่าพี่ตอนนั้นได้เงินเดือนเดือนแรกได้เขาทานน่ะ
โอ้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าพันชื่อนะ
คนใส่เพราะว่ามันซัมซุงเนาะ
อืมซื้อมือสองซื้อน้ำมูล
เขาใส่โนเกียนะ
สมัยนั้นหาเงิน70,000ก็ส่ำหาเงิน700,000ได้ตอนนั้นแหละ
X สอง
ยากเด้เทียบซะเดี๋ยวนี้
แต่รุ่นแบตเตอรี่มันก่อนรุ่นนี้
อืม
บอกความจะสร้างจ้างสิได้
ถือเฟซอะไรได้ด้วย
นั่นแหละพี่น้องก็กินข้าว
เดี๋ยว
เว้าร่วมกันเว้านัวหัวม่วนด้นแล้วบ่ได้พ้อกัน
ไอซีใส่อีวอเตอร์
ซุบแซวกัน
โนเกีย X สอง
อืม
คนคุมได้หลาย
เขาทำที่
คนจะ
ข้าว
ใช่
คุยเห็นไหม
สามัคคีพี่น้อง
แล้วก็โนเกีย
ช่างแล้ว
เดี๋ยวก็เดินทางกลับมื้อก็มา
อาซ่า
ใช่
มื้อที่หน้าพ้อกันใหม่
บ๊ายบาย
อืมอาสาเนี่ย
อะพิษตัวนี่
บ้านแหละ
ยัง
ฮะ
เว้าเว้าเนื้อในให้ฟังซื่อๆ
แต่รุ่นหนึ่งนะ N70 นะครับท็อปเลยตอนนั้นของโนเกียเนาะ
ว้ายว่าขนาด
แต่เนาะ
ยัง
นั่นแหละออกมารุ่น
เอาแบบเรียวเลยนะ
แต่แพงรุ่น N70 น่ะแพงกว่าตัวนี้
เรียวเลยอะ
N70 N72 บัด
หาอยากได้
อืม
เท่านั้น
อืม
แล้วก็
มึงแบบมึงข่อยบอก
สมัยนั้นภาษา N70 แต่มันหน่วยใหญ่ๆได้เอโกโก้อยู่อะ
แม่น
แล้วก็โมโตโรล่า
แกงถือว่าหัวแตกนะรุ่นน่ะ
แบบฟ้าบัดเท่านั้นแหละ
หาอยากได้ที่
พี่กับพี่กับหมูกับกูบ่ต้องหาในอาวุธนะ
มีโอกาสได้กิน
ตัวหาอาวุธเนาะ
มีแต่นกแก้วเจ็ดศูนย์มองใช่เหรอเรียบร้อย
เหรอ
ของหมอเหรอสลบ
มาทุกคนมา
อืม นะ
เออเออ
จิโร่หรือว่าจิโปม
จิโปมจิรอ
ขั่วกินกระแซบตำกระแซบ
อืม อืม
เออไม่เลย
ตำดิบก็หากันได้เนี่ย
แมน
จิโร่
เออโยก
เป็นจัง
บ่แมันจักจันเด้อเฮ้ยตอนนี้ มึงบ้าว่ะ
ลงลง
เอาหัวก่อนเลย
อืม
ขั่ว
เที่ยวว่ะ
ป่นป่นจิโร่ครับ
เอาถั่วก่อน
บ่แมนเล็กหน่อย
ป่นกินก็ครับจิโร่เนี่ย
อืมแซ่บป่นจิรอแจ่วจิรอ
เอา
แม่นแซ่บ
ครับมันได้น้อยสมัยก่อนเนาะอยู่ไร่อยู่นาเด้
แม่นแล้ว
ยามเกี่ยวเข่าวไปหากุจิโร่มาได้หาตัวสิบตัวกับมาป่นแล้วจำเห็ดเจียวจิโร่เด้มัน
แล้วไปอีกคาบหนึ่ง
แกงใส่หน่อไม้นี่สุดยอดเลย
ลวกผักลวกมะเขือนี่ฮะ
เออ
ลวกผักลวกมะเขือจังซั่นแหละ
คักอะนะอาหารบ้านนาเราสุดยอดเลย
ตรงท่อมบ่
มึงไอ้ติดเลยมึงเอา
อ่า
ที่เป็นอหย่าง
กลับมา กลับมาซื้อมาเลย
อืม
น้ำซ่าใช่เนี่ย
ซาให้นี่เอากินเบิดเด้อ
ผมอยากที่
ได้ใช้พีบ้าเจ้าเบิ่งใจซา
เอา
น้ำเงี้ยว
น้ำยังน้ำเงี้ยว
น้ำทอง
เอา
โอ้ย
ยินเสียงอีกนะ
ช่องบิ๊กมาเบิ่งช่องบิ๊กก่อน
ง่ายๆเนาะ
เต็ม
ยังเต็มอยู่อ๋อครับยังดอกเราบ่เห็นเรามันจะเว้าซื่อ
มันเป็นไข่อะ
แต่มาโชว์
ๆอืม
ไข่ได้ อืม
โอ้ย
โอ้ย
กินดอก
ป้อนกันซะเออ
ก็เลือกให้คอยสิ
ไปป้อนกันซะเออไปนั่งข้างป้อนกันซะก็สิล่ะ
อันนี้เอ้ยหัวมันนี่
โอ้
กินซะจ้ะกินซะ
เด็กขาดีดเนาะ
เอาหัว
มีโอกาสหวานเกิดขึ้นแล้วข้างๆ
น้องปีก็เออ
ยืนเอ้า เพื่อยังว่ามันนั่งเพื่อ
กูนั่งยังวันนี้อยู่
ไปเบิ่งหนังกับเบิ่งสามคน
สามคนวะ
เบิ่งแล้วบ่หนัง
ไป
เบิ่งแล้ว
ผักเนาะ
เพิ่นชวนเขาไปเบิ่งเขาว่าโอ้เขาอยากเขานอนบ่หลับเขาว่า
เออตุ้ยไปก็อย่าง
เขา
แม่ง
ที่
ไปเบิ่งสามสามเดือไปเขาเบิ่ง
ติดตา โอ้
บอก
เธอเธออะไรคนไหน
บ่ได้ข้อย
รับ
เรื่องที่สอง
แอร์เย็น
โอ้
ไอ้สองบ่เข้าใจเลยสอง
เรื่องที่สาม
ลูกจะเหี่ยวเทจะเหี่ยวที่สองน่ะ
เธอสิจ้ามึงชื่อว่าเข้าใจแล้ว
เออช่างเข้าใจเหรอ
ว่ามึงจะเรียน
พยายามเชื่อ
ตอนจบมันเป็น
ต่อ
ขอบใจเลยนะ
ยังไง
อืม
ขอบใจ
เห็นน้ำเรา
ดิน
ว่ามึงจะเรียนต่อแล้วเธอสิจ้ามึงว่าจบแล้ว
ดินน้ำเซยเนาะ ชวนเขาไปเบิ่งว่าเขายอมแล้วเขาว่าเขานั่งพี่นี่
จะไปเบิ่งซะบ่บ่มัก
บ่
ย่าน
ย้าน
โว้ย
จักไล่
ติดตาได้นอนบ่ได้เด้ข้อยโอ้ยยอมแล้ว
เป็นหน้า
บัดญาติก็ไปนอนอยู่ห่างบัด
อีหลี ย้านเขาครับว่า
มันก็เป็นตาตื่นอยุตัวนี้
อืม
ทางนี้มันมาแบบนี้เดียว
คอยหัน
แม่น
พอความจริงเลยเบิ่งนั่งพี่นี่เขาบ่ย้าน
ขอยานตอน
ไปยังคนจึงไปเบิ่ง
อีอัน
อืม
น้องมันอีหน่อยเนี่ยตัวพี่เขามันเป็นหนามา
เขาอยากเบิ่งแบบว่า
อืม
เรื่องราวมันสิเป็นจังได
รับตาแบบยาแบบ
แล้วเขาสิแสดงออกมาแบบเหมาะสมแบบสมจริงบ่
เดียว
พยานตอนเขา
นะ
พยายามโต้อะ
เรื่องนั่งพี่
เอาหุ่นมาตั้ง
เจ้าขมังเวทอะมาตัดกล่อง
คัน
บ่ภาคภาคนี้ม่วนแหละนะ
เขาเบิ่งนั่งแบบเขาอยากอ่ะเขามักนั่งแบบ love scene พวกแบบว่าพวกแบบ
เป็นได้
โอ้
โอ้ love scene
เออแบบว่า
ก็เบิ่งเบิ่งหน้าคนน่ะนะ
หนังแบบว่าแบบเกี่ยวกับความรักประมาณนี้นะ
เออแบบว่าแบบอะไร
แบบ
สไตล์แบบจูบยังเพิ่นมา
วะ น้ำมันพายวะ
เออ
เออ
บ่แบบว่าพระเอกนางเอกแบบมักกันอะไรกันลุกอะไรนี่นะ
หรือว่าหรือว่าจันดาราใช่ปะ
เออ
แบบว่าสร้างหนึ่งก็ต่อกันสร้างช่องก็
เออ
บ่แม่นอันนั้นมันนั่งโป้แล้วนะก็มาคือ
ต่อกัน
นางนางเลิฟซีน
หลังแบบ แบบคล้ายๆแบบ
มันมัก love scene นะโอ้
นาง
เออ
เฮ้ยสิว่าจังได
เกาหลี
นักคมหักคมหัก
อืมความรักความรักแม่
เออ
เออก็
โรแมนติกโรแมนติก
เออโรแมนติกเนี่ย
มีบ่ล่ะนะไผ
นางก็โจรค่ะ
แล้วก็หนังตลกแบบนี้เอามา
ไผสัมปทานมันขุดความหล่อเพิ่นออกให้นะมันแล้วนะเออ
เพราะนั้นตลกตลกมากอยู่น้องพี่ถ้าเอามาบอกกับว่าก็เบิ่งอยู่
เออ อืมอืม
เบิ่งหน้าตามึงคือจะเบิ่งพวกพวกอันนั้นสงครามพวก
หนังสงครามบ่มักเลยหนังแบบยิงกันแบบตี
หา
โอ้
กันบ่มัก
แต่ว่าหน้าตามึง
มันไห้เนาะ
น่าจะไปแนวนั้น
แบบต่อสู้ไป
ไปทางนั้นหลายเนาะ
แบบต่อสู้แบบยิงกันบ่มักบ่เลย
อืม โอ้
แบบสงครามล้างโลกอะไรได้นะ
อืม
คือหนังผีนี่ก็เบิ่งแบบว่า เขาสิแสดงในสมจริงบ่เรื่องราวสิเป็นประมาณไหนนะคันย่านบ่ย่าน
แสบเลยหนังเย็น
บ่ข้อยยอมแล้วข้อยบ่ได้อีหลีติดตาโลดเคยเบิ่งหนังอะเขาผูกคอตายแฮงให้ย้านขนาด
จะนอนขับเบลอเลยเขา
อืมภาคใหม่บ่ภาคใหม่บ่
ก็เมื่อบ่
อืมพักสอง
อืมตายธรรมดาคะแนนที่ไปถ่ายท้องกลมแฮงคักอีกแฮงเหี้ยนคักอันนั้นโอ้อย่าแฮงบ่เบิ่ง
ชื่อขนาดเนาะ
เว้ย
สามมือได้จักหลานเลย
ย่านบ่
ย้าน
วะร้อยเลยวะ
สำอ้ายไว้อยู่บ้านเฮือนเลย
ย้านกันข้อยติด
นั่งดีเหรอ
ซ้ำสรุปมืดนี่
บ่ได้
ย่างออกนายังบ่หานเลยนะยังเห็นคนนี่ย่านเลย
บ่ได้ ยินเสียงหนึ่งก็มันเหลือตายอะนะ
เป็นพวกกูอย่างไร
อืม
ฮ้องโลดเออ
เนาะ
เป็นน้องถึงของเราเกี่ยวกับ
ไปย่างไปก้านไปเยื่องกันนะอ้ายอยู่บ้านย่างห่างกันซำนี้เห็นแสงไฟซำกำแพงนี่
ขวัญอ่อนเออขวัญอ่อน
ที่พากันเล่น
ห้องใส่เลย
อือ
เนี่ยปูตีกลองเด้อ
ย้าน
เที่ยวทางวัด
แดนนะคะเขาเกิด
อืมตีกล้องก็ย่านอยู่หน้าแต่
เขาญาติคือกันจะไม่เป็นหยังคติ
ตีกล้องแบบตึงตึง
อืม
มันก็สิมันก็กัดแขวอยู่
กอง
เออ
มันหักมันจำเป็นต้องมันมันต้องจำเป็นเขาเฮือนหั่นนะ
เรียนพาวัน
ผู้เฒ่าก็ว่าปล่อยพี่เนาะ
อืม
ตีกลองเนาะ
เออเวลากี่กล่องเออพี่ไม่
ผู้เฒ่าก็ว่า
ไปพี่ออก
กินเขา
ย่านจะได้คันตีกลองเด็กมันเป็นเสียงแบบตึ้งแบบร้อนๆอย่างเงี้ย
วาย
แบบตึง
แล้วก็ม้า
ตึง
เอาพี่ออกไปหากิน
ตึง
อืม
คันม้าฮ้อนนี่แฮ่งหายอู้
แล้วก็ตัวไวๆเลยตึงตึงแล้วก็
เย็น
อืมตามจังหวะเว้ย
ความคนลุก
นะ
แซงแล้วจะดึง
หัวเลย
บอกมาบักนาวลุกเลย
กูมือเลยข้างเนี่ยยาปูแล้วบุลุกตี
บ่แบบ มาตีอะนะมันก็ได้ยินมาเนาะเฮาอยู่เฮือนมาไกลๆ
โซ่ซื้อยังบักนาวลุกเลย
เดี๋ยวเราเขียน
มันส่งเลยเสียงกลองเสียงของ
อืม
เหียนเขาอยู่เฮือน แบบวัดหันอยู่เขายังได้ยินเสียงกลองเหียนแบบมา
อืม
มันส่งเลยมันขึ้นมาเงียบมันส่งครับเสียงกลองเสียงหยัง
อันเด้อ นั่นแหละ แบบดังกับแบบร้อนๆอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนตรงหน้าไปใกล้ๆเอ๊ะจะได้ยินเสียงเพลงเสียงเพลงตึงตึงนะใช่ปะ
ฮะ ซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะถือว่ากินข้าวกินน้ำโซกันไปแล้วก็
อยาก ไปอยาก
เดี๋ยวเราก็สิพักผ่อน
ไปไปครัวแต่แต่
มื้ออื่นก็สิเดินทางหนี้นี่นะหนีปะกันนี่
กลับบ่มือนี้จะได้กลับเมื่อไหร่
กลับมื้ออื่น
มาคนสงบ
อู้
เอามาแต่วันศุกร์แล้วเมื่อวันจันทร์
เขาไล่ออกแล้วบ่จะเบียก
แบบเก่าโอ้ยัง
ยังเนาะ
บ่ไล่ดอกบ่ไล่ดอกคัน
หยอกง่ายกันพี่น้องเนาะ
อืมคันไล่ก็สิมาอยู่นำเจ้านี่แหละให้เจ้าหา
เฮ้ยสิมาได้
หาข้าวหาน้ำเลี้ยงแน่นอนสาวน้อยเนาะ
แม่น
แซงมัน
เออ
ได้ได้ได้
เพิ่งเติมกันมันยังพอแห้งเลย
มากินนำคำซี
กินเกลือกินเกลือน้ำกันเนาะ
เออ มาคำซีแล้วคำซีต้องเลี้ยงแล้วเว้ยเบิ่งแยงแล้วจะได้
เท่านี้บ่ใช่ทีนี้ไทยก่อนใช่
คือกันเลยนี่นี่คือกันเลยนี่
มีแต่คนทีนี้
ฟังแค่ในวิทย์บุญนี่ก็ไปคือกันเลยนี่
กูว่าไงวิบุญแหละบ่จันทนายมวยกูลอยกระทง
เออ
เอาพันซะ
อ่าเนาะ
บ่แม่นหรอก
เอ๊ะ
เอาไปไปตั้งแต่ค่ะ
จบลงส่ำนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ไปถึงมาเวียงเด้อ
โอ้จาก
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเด้อ
สิได้ห่างกันอะไรนี่
เสีย
เป็นกำลังใจให้แน่
เออ
โอ้ย
ไปถึงมาเวียงพี่สาว
เอ้า บ่เคยห่างกันเด้
เออ
เออบัดนี้
ได้ครับ
กัดแขวสู่เด้ออีลาเด้อ
ทรมานเลย
กาซื้อ
อดเอาเด้อ
ทรมานนี่นี่เลยกูเคยห่างเลย
อืม
โอ้
สามเดือนจะสิตายเลย
เสร็จ
ให้จะตั้งจิตใหม่
โอ้ ย
นี่นะคันแบบว่าบ่เคยห่างกันรู้สึกค่อยใจเลย
แน่นอนแหละ
เคยห่างกับไอ้แสงคืนเดียว
เจ้าน้ำตาจะไหลเบิ่ง
เพื่อน
เดี๋ยวสามเดือน
เพื่อนเคยอยู่อูเคยนอนเฮ็ดจะได้ซั่นนี่กันปะกันในหนึ่งสิเป็นบ่
มีแต่ว่าก่อนนอนน่ะก็อธิษฐานสวดมนต์ไหว้พระแล้วแล้วก็ลุกไปแต่งตัวเขาพับบัดนี้
อืม คลิปนี้ คลิปนี้ก่อนสิจบก็มีทั้งสาบมีทั้งซึ้งมีทั้งไห้มีทั้งหัวเนาะเอาเฮ็ดร่วมกันนี่แหละ
หอนโมงแล้วก็คิดแล้วบัดนี้เนาะก็สิโอ้ยโมงนี้เด้
เออ
อืม
อุกดูกันเลย
อะ
ตายโดนนายสีจักเพิ่นจะข่อยแหล้ว
มี มีน้ำย่อยก่อนจบอะ
แล้วเมื่อคืนนี้เจ้าเปิดเพลงเมื่อคืนมันแม่นเปิดเพลงกบเกลื่อนมาล่ะ